สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยเด้อจ้ะเด้อ วันนี้สาวโคราชก็จะพามา เดินข้างนอกจ้ะพาไปห้างจ้ะพาไปซื้อของนะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ดูบรรยากาศรอบบ้านจ้ะเวลานี้คือสี่โมงเย็นนะจ๊ะเนาะมืดเร็ว เช้าช้าเนาะจ๊ะเนาะของประเทศสวีเดนณตอนนี้นะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอเคจ้ะเดี๋ยวไปเดิน ไปเรื่อยๆเนาะจ๊ะเนาะไปห้างกันจ้ะพาเดินออกจากบ้านจ้ะอันนี้คือหมู่บ้านสาวโคราชที่สาวโคราชอยู่เนาะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมา เดินจ้ะโอเคเราไปเดินกันเลย อันนั้นคือสองพ่อลูก <laughs> สองพ่อลูกจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า อ่าสวัสดีค่ะพี่เลียม โอ้เดินเร็วมากเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปจ้า เราก็จะไปเดินห้างกันเลยออกกำลังกายนิดหน่อยนะจ๊ะเนาะ ห่างกับบ้านไม่ไกลเท่าไหร่จ้ะ ให้ดูบรรยากาศตอนเย็นเด้อจ้ะเด้อสี่โมงเย็นของสวีเดนจ้ะ <laughs> พามา พาไปเดินห้าง <laughs> ไปซื้อกับข้าวจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวตามมาดูกันเลยจ้า
Danke.
กล้องกล้องกล้องอาจจะสั่นๆหน่อยด้วยจะเด้อพ่อพี่น้อง กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยเด้อจะเด้อพ่อพี่น้อง เฮ้ย ไม่การสั่นก็มีค่ะเราจ้ะ พาชมบรรยากาศไปเรื่อยจ้ะพ่อพี่น้องจ้ะ เป็นไงคะบรรยากาศ สี่โมงเย็นจ้ะพ่อพี่น้องมืด ปกตินี่ตรงนี้ก็จะเป็นหิมะหมดละจ้ะ เขาก็จะพากันมาเล่นละจ้ะหิมะแต่ปีนี้เนาะ ยังไม่มี จ้ะ พามาเดินชมบรรยากาศตอนกลาง กลางวัน <laughs> ตอนเย็นตอนเย็น กลางคืนก็ไม่ใช่เนาะ พี่น้องเอ้ยพูดผิดพูดถูกละ ไปจ้ะ ข้างหน้านั้นคือโรงเรียนวิลเลียมนะจ๊ะเนาะ โรงเรียนวิลเลียมที่วิลเลียมเรียนอยู่จ้ะ ส่องให้ดู โรงเรียนวิลเลียม ข้างหน้านะจ๊ะเนาะ ดูพ่อเข็นลูกจ้ะ <laughs> ดูคุณพ่อเข็นลูก เข็นลูกขึ้นเขา นะจ๊ะเนาะ หนาวแล้วจ้ะหนาวแล้ว นี่โรงเรียนวิลเลียมจ้ะ อันนี้คือ ลงไปก็จะเป็นแบบ โอ้สวยไหมพ่อพี่น้อง บรรยากาศตอนเย็นจ้ะ โอ้ยตื้อ กองอาจสั่นๆหน่อยเด้อจ้ะเด้อ เดินจ้ะพ่อพี่น้อง ชมบรรยากาศไปพลางๆจ้า ให้ดูบรรยากาศของสวีเดน นี่เลยจ้ะ ฤดูใบไม้ร่วง <laughs> ไม่มีสักใบเลยจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า ใบไม้ ไม่มีสักใบเลย <laughs> พ่อลูกก็เข็นอยู่ข้างหน้าจ้ะ พากันเดินออกกำลังกาย ไม่ขับรถไปจ้ะวันนี้ เดินแค่นี้ก็หอบแล้วจ้ะ ไปจ้ะตามติดชีวิตสาวโคราชสวีเดน <laughs> ตามติดชีวิตสาวโคราชสวีเดน โอ้ยคุณพ่อ ดูดูดูเขาทำลูก จะขึ้นเขาได้ยังไง ป๊าดพ่อพี่น้อง สาวโคราชนึกว่ามันเป็นทาง โอ้ อีพ่ออีแม่ พาลัดบ้าน เฉพาะทางคนเดินจะแต่ทางเข็นรถเก่งมาก ไม่เคยมาเลยจ้ะ โอ้ยสาวโคราชก็จะลื่นหัวลงถิ่มเรียบไปเลยทีนี้ จ้ะ ฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ ดูสิคะ ต้นไม้ <laughs> มีแต่ต้นละจ้ะไม่มีใบหรอกจ้ะพ่อพี่น้อง จ้า <laughs> คุณพ่อเข็นลูกอยู่ข้างหน้าจ้ะเดินไม่ทันจ้ะนางรีบไปรู้รีบไปไหน มันมืดเลยจ้ะขนาดสี่โมงเย็นแล้วจะได้มืดตื้อเลย มืดเร็วเช้าช่าอย่างว่าเลยจ้ะหน้าหนาว ดูบรรยากาศชมบรรยากาศกันไปเลย อาจจะสั่นๆในเรื่องความพี่น้อง <laughs> พาชมบรรยากาศกลางคืนสวีเดนด้วย แม่มาดู แม่มาดู <laughs> กอดไดโนเสาร์ กล้องอาจจะสั่นๆไปหน่อยเด้อพ่อพี่น้องสาวโคราชเดินจ้า อยากให้เห็นเนาะ สวยมาก
Vill du boll? Vill du springa?
Kom igen ไดโนเสาร์มามา ไปเร็วๆวิ่ง วิลเลียนเดินมาทางนี้ วิน มาทางนี้เร็วๆ โอ้พ่อพี่น้องดูไดโนเสาร์เลยหน่อย น้องสาวโคราช <laughs>
Andas. Andas.
อยากเดินจ้ะพ่อพี่น้องจ๋าอยากเดิน โอ้ยไดโนเสาร์หน่อย ไปไปเร็วๆ จ้า <laughs> เดินมา กะรอบบ้านพ่อพี่น้องรู้ตัว โอ้ยสั่นๆหน่อยเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเดิน ดูบรรยากาศกลางคืน สี่โมงเย็น อะไรอีกล่ะหนุ่มน้อยจะลงละ
Kom jag går nu igen.
อ่ะลงมาแล้วเร็ว <laughs> ไป อยาก เดินแล้วค่ะ
Det här, det bilar.
อยากเดินอีกแล้ว
Andas.
<laughs> โอ้ย หนูน้อยเดิน เดินดีๆวิลเลียม อย่าวิ่งไปรถนะ ไป รถเยอะมากเลยเนี่ย มาจับมือแม่แล้ว ขอฮันเดนมามา ไป
Jag ska gå över här.
ดูจ้า สวยไหม ล้อมรอบไปด้วยภูเขา ดูสองพ่อลูกเขาทำอะไรกัน เลี่ยมทำอะไรครับ สวัสดีครับ เรียกสวัสดีหน่อยดิ เลี่ยมครับ วิลเลียม คริสเตียสวัสดีครับ
Ska du gå?
<laughs> ข้ามมาก็ ก็มิดมามา ย่า <laughs> วิ่ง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 